แล้วพรรคพวกคุณนะครับพรรคก้าวไกลอ่ะตรวจสอบผลโหวตได้ไหมครับเรื่องคุณปูอัดอ่ะว่าใครเนี่ยที่เป็นคนโอบอุ้มคอยดูแลให้คุณปูอัดยังอยู่ในพรรคครับอยู่มาทำไมเนี่ย แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่ต้องมาให้บ่งโหวตอะไรให้ยุ่งยากเป็นผมผมลาออกแล้ว ตรวจสอบไม่ได้แล้วคุณจะจะมีไปทำไมอ่ะพรรคคุณยังตรวจสอบเองกันเองไม่ได้เลยจะไปตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี้อ่ะหัดตรวจสอบของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
เรียกว่าเป็นประเด็นพูดถึงต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่สสพรรคก้าวไกลก่อเรื่องฉาว แถมในพรรคยังมีการโหวตอุ้มคนผิดอีกด้วย ล่าสุดค่ะ คุณหนึ่งได้ออกมาจี้ถามพรรคก้าวไกลนะคะ เรื่องประเด็นของสสปูอัดสามารถตรวจสอบผลโหวตได้ไหม เห็นอยากจะไปตรวจสอบคนโน้นทีคนนี้ที บอกเลยว่างานนี้แซ่บไม่มีแผ่ว จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ หลังจากที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยถึงผลการลงมติของที่ประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคให้นายวุฒิพงษ์ออกจากพรรคก้าวไกลด้วยมติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียง ส่วนนายชัยยามพวานเสียงส่วนใหญ่เห็นควรให้ขับออกจากสมาชิกพรรค หนึ่งร้อยหก เสียง แต่เนื่องจากว่าเสียงไม่ถึง สามในสี่ คือ หนึ่งร้อยสิบหก เสียงของจำนวนคณะกรรมการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่ก็เท่ากับว่าไม่สามารถมีมติที่จะขับนายชัยยามพวานออกจากพรรคได้ ต่อมานายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือสสปูอัด สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล แถลงเปิดใจปมคุกคามทางเพศว่าก่อนแถลงข่าวตนได้เอกสารจากพรรคก้าวไกลแจ้งผลลงมติดังกล่าวที่มีใจความว่าขอให้ตนแถลงยอมรับขอโทษสังคมและผู้เสียหายทั้งสามรายอย่างจริงใจ พร้อมทั้งชดเชยเยียวยาผู้เสียหายทั้งสามรายวันนี้ตนตั้งใจมาชี้แจงและนำเสนอหลักฐานต่อประชาชนในข้อกล่าวหาตามคำร้องของผู้ร้องตามเอกสาร ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ตนได้ส่งให้กรรมการบริหารพรรคพิจารณาทั้งหมดแล้ว หากเป็นการคุกคามทางเพศโดยใช้อำนาจบีบบังคับจริง ตนก็ต้องขอโทษและพร้อมน้อมรับมติพรรคก่อนที่จะโค้งสวยสี่รอบ ล่าสุดหนุ่มหลอดไอติมวอลหรือคุณหนึ่งได้ออกมาฝากถึงพรรคก้าวไกลโดยย้อนว่างบสถาบันต้องตรวจสอบได้ก็ไม่ยากนะ ถ้าคุณอยากตรวจสอบก็ไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ไปขอดูงบประมาณงบเบิก แล้วพรรคก้าวไกลตรวจสอบผลโหวตได้ไหม เรื่องสสปูอัดหรือคุณชัยยามพวาน ใครที่คอยโหวตอุ้มไม่ต้องเปิดเผยชื่อคนโหวตอุ้มก็ได้ แต่ขอแค่เปิดชื่อคนโหวตไล่ก็เพียงพอแล้ว
งบสถาบันเนี่ยต้องตรวจสอบได้นะก็ไม่ยากนะถ้าพวกคุณอยากตรวจสอบเนี่ยคุณก็ไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สิครับไปขอดูงบประมาณงบเบิกงบอะไรเนี่ยเขามีเอกสารให้พวกคุณตรวจสอบนะไม่ต้องห่วงครับแล้วพรรคพวกคุณนะครับพรรคก้าวไกลอ่ะตรวจสอบผลโหวตได้ไหมครับเรื่องคุณปูอัดอะว่าใครเนี่ยที่เป็นคนโอบอุ้มคอยดูแลให้คุณปูอัดยังอยู่ในพรรคครับอยู่มาทำไมเนี่ยต้องการให้อยู่อ่ะคุณไม่ต้องเปิดเผยคนโหวตอุ้มก็ได้นะแค่เปิดเผยชื่อคนที่เขาโหวตไล่อ่ะก็พอแล้ว
ทั้งนี้คุณหนึ่งยังบอกอีกว่าพรรคพวกคุณเองยังตรวจสอบกันไม่ได้เลย แล้วจะไปตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่ หัดตรวจสอบของตัวเองให้ได้ก่อน พร้อมจี้ถามว่าเก็บคุณปูอัดไว้ทำไม ซึ่งถ้าเป็นตัวเองไม่ต้องมาโหวตอะไรให้ยุ่งยาก ป่านนี้คงลาออกไปแล้ว อายคนเขา
ประชาชนก็อยากรู้ไงผมก็อยากรู้ครับถ้าตรวจสอบไม่ได้แล้วคุณจะจะมีไปทำไมอ่ะพรรคคุณยังตรวจสอบเองกันเองไม่ได้เลยจะไปตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี้หัดตรวจสอบของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเก็บคุณปูอัดไว้ทำไมอ่ะครับเก็บไว้เป็นจุดขายของพรรคใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่ต้องมาให้บ่งโหวตอะไรให้ยุ่งยากเป็นผมผมลาออกแล้วอายครับผมไม่หน้าด้านอยู่แล้วครับผมอยู่บ้านผ้าห่มคลุมหัวแล้วกลัวสั่นเด้กลัวติดคุกไงขอบคุณครับ
แต่ที่เห็นตอนนี้สสปูอัดก็ยังออกสื่ออยู่นะคะ ไม่เห็นว่าจะมีทีท่าอายหรือว่าอย่างไรเลย ซึ่งเรื่องที่พรรคก้าวไกลมุ่งเน้นจะไปตรวจสอบคนโน้นคนนี้ เห็นทีว่าจะเป็น signature ของพรรคก้าวไกลไปแล้วมั้งคะ